สวัสดีค่ะ ทุกคนคะเห็นกี้ไหม มัน <laughs> อากาศมันขมุกขมัวนะคะ มันฝนจะตกนะคะที่กำลังจะบอกว่า จริงๆแล้วนะคะที่ เมื่อคราวที่แล้วนะคะ ที่เราไปที่วัดสตือกันมานะคะ ที่นั่นจะมีพระพุทธไสยญาติองค์ที่ยาว น่าจะยาวที่สุดในประเทศไทยแล้วนะ ยังไม่เห็นมีที่ไหนยาวกว่านั้นนะคะ ก็คือยาวอยู่ที่ 25 วานะคะ ทีนี้ว่าเนื่องจากว่าเราเนี่ยมีเป้าหมายว่า เราจะ เดินทางไปนมัสการพุทธไสยญาติเก่าแก่ที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ครบทั้ง10ที่นะคะ ทีนี้จริงๆแล้วกี้ก็ไปหมดแล้วล่ะ9ที่นะคะ มี9ที่นะคะ แล้วก็มีอยู่ที่หนึ่งที่สุดท้ายก็คือที่วัดบางปะหมอเนี่ย เรายังไม่ได้ไป ซึ่งมันอยู่ใกล้บ้านกี้ไง ซึ่งมันยังไม่ต้องไปก็ได้ กี้อยากจะรออะไรนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่วัดบางปะหมอกันนะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยมีเวลากี้ก็เลยเข้ามาในตัวเมืองพระนครศรีอยุธยาเข้ามาทำธุระด้วยนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามากราบนมัสการพระพุทธไสยญาติที่วัดธรรมิกราชนะคะ จริงๆเรามาที่เนี่ยหลายครั้งแล้วนะคะ ไม่ว่าจะมาในส่วนของวิหาร9ห้องที่ สวยงามมากนะคะ ที่วัดธรรมิกราชแห่งนี้นะคะ แล้วก็เจดีย์สิงห์ล้อมนะคะ แล้วก็ เศียรพระธรรมิกราชนะคะ ที่นี่จะมี อะไรๆที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ที่กำลังจะให้ดูว่าเอ๊ะเราจะยืนตรงไหนไม่ให้มันย้อนแสง คือประเด็นคือกี้จะให้เห็นวิหารพระปางไสยญาติที่อยู่ทางด้านหลังกี้นะคืออันเนี้ยค่ะ อันเนี้ย คือวิหารพระปางไสยญาตินะคะ ซึ่งเป็น1ใน10ที่นะคะ ที่กี้อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามากราบนมัสการที่นี่กันนะคะ แล้วก็ <laughs> ที่มันฮาตรงไหนตรงที่ว่า <laughs> คือเมื่อกี้กี้เข้าไปนมัสการเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปกราบท่านเรียบร้อยแล้วก็ ไฟดับซะงั้นนะคะ ทีนี้พอไฟดับเนี่ยด้านในมันก็จะมืดมันก็จะมองไม่เห็นภาพนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยได้ถ่ายในส่วนของ ภาพแล้วก็วิดีโอที่นี่ไปส่วนหนึ่งแล้ว แต่ว่าพอดีมีน้องๆบอกว่าเอ้ยพี่อยากให้พี่กี้มาทำให้มันแบบว่าเห็นทั้งหมด แล้วก็บอกกล่าวเกี่ยวกับประวัติต่างๆของที่วัด ที่พระปางไสยญาติที่นี่ด้วยนะคะ เพราะมันมีเรื่องเล่ามีที่มานะคะ ทีนี้พอไฟดับปุ๊บแล้วประจวบเหมาะว่าตอนนี้เวลามันก็ล่วงเลยมาเที่ยงกว่าแล้วนึกภาพไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คนก็เริ่มเยอะ พอคนเริ่มเยอะมันก็ทำให้เรา จะเข้าไปถ่ายเนี่ยมันลำบากนะคะ อย่างที่บอกว่ากี้เองเนี่ย ทุกครั้งที่จะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามนะคะ กี้จะพยายามจะไม่แบบไปรบกวนคนที่เขามาเที่ยวคนอื่นนะคะ เพราะว่าเราเข้าใจความรู้สึกดีนะคะ ว่าเวลาที่คนอื่นเขาอยากจะเข้าไปใกล้โบราณสถาน เข้าไปใกล้สิ่งอะไรที่เขาอยากจะเข้าไปใกล้อย่างเงี้ย เขาก็จะแบบเอ้ย มึงอย่ามาอยู่ในเฟรมกูอย่างเงี้ย ความรู้สึกเนี้ยเราเข้าใจดี เพราะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยว กี้มาอยุธยาบ่อยอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้ามาทำที่เนี่ยเพิ่มเติมให้นะคะ ให้ทุกคนได้เห็นความงดงามของพระปรางสายญาติที่นี่นะคะ คืออย่างที่บอกวัดธรรมิกราชแห่งนี้นี่มีอะไรที่แบบสวยงามมากมายนะคะ แล้วก็สร้าง ก่อนกรุงศรีอยุธยาด้วยซ้ำนะคะ อย่างที่บอกว่า เรื่องราวต่างๆกี้ได้ลงไว้ใน EP ก่อนหน้านี้ละทุกคนลองไปไล่ดูได้ว่า มาที่วัดธรรมิกราชเนี่ยเราจะได้เจออะไร เพราะนั้นก็ ไม่รู้ว่ากี้มีเวลาเหลืออยู่อะไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนดีอะกี้จะเข้าไปดูช่องที่ทำไว้นะคะ แล้วก็ดูว่าตรงไหนที่ยังถ่ายไม่ครบ ภาพอาจจะยังไม่ดีมากพอหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวกี้จะไปถ่ายซ่อมตรงนั้น แล้วก็เอามาให้ทุกคนได้ดู แต่ว่าวันนี้ที่วัดธรรมิกราชแห่งนี้สงสัยคงไม่น่าจะได้เข้าไปในวิหารแล้วล่ะ คนเริ่มเยอะแล้วนะคะ คนเริ่มเยอะแล้ว ก็เดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมากันใหม่นะคะ ไม่เป็นไรวันนี้ได้เข้ามากราบนมัสการพระนะ ทุกๆวันไม่มีโอกาสได้เข้ามากราบพระเก่าแก่ พูดง่ายคือแบบใจมันก็เป็นสุขนะคะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรหรือว่ามีเรื่องอะไรเข้ามาเนี่ย เราก็จะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้นะคะ เพราะนั้นก็ ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนนะคะ แล้วก็ติดตามกี้ไปเรื่อยๆนะคะ ว่ากี้จะพาคุณไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวตามไปนะคะ เดี๋ยวตามมาแล้วกันว่าเราจะไปไหนกันบ๊ายบายก่อน วันนี้ที่วัดธรรมิกราชเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปก่อน คนเริ่มเยอะแล้ว แล้วแดดก็เริ่มร้อนแล้วด้วยนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ